อ่ากำลังถ่ายทอดสดนะครับ บ้านลมสไลเดอร์ ของน้องฟิล์ม ของไอดาไอดาไอดาอันดา มีเด็กขึ้นเยอะเลย นี่งานวัดวัดเกตนะครับ งานวัดเกต เด็กขึ้นสปริงบอร์ดก็เยอะนะครับขึ้นสปริงบอร์ดเยอะหลายคนเลย นี่งานวัดเกตนะครับคืนสุดท้ายแล้วคืนนี้ ผู้ปกครองแม่แม่พวกแม่ผู้ปกครองก็มา รอรับลูก หลายคนเลย แล้วก็ยังมีเจ้าที่เจ้าทาง
ป้าครับเสียงพูดเหลืออีกกี่นาทีครับ
เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็มาทางนี้ก็ น้องเมีย ไปไหนไม่รู้ไม่รู้ กำลังหาดูอยู่ดูแลเด็กอยู่ บนบ้านลมสไลเดอร์นั่นกำลังดูเด็กอยู่นั่น ตามดูดูเด็กอยู่ แต่ข้างบนก็ค่อนข้างพอมีอยู่วันนี้ ไม่น่าเกลียดเหมือนที่สองวันวันที่สองวันที่แล้ว นี่เป็นไงบ้านลมสไลเดอร์น้องพีม รถเราก็จอดอยู่ด้านข้างใกล้ๆกันนี่นะครับ กับบ้านลมนะครับ เด็กกำลังรอการขึ้นไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับทีละรอบทีละรอบ เด็กเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงทีละรอบทีละรอบประมาณสักสองชั่วโมงได้แล้ว ผู้ปกครองก็เต็มนะครับ สปริงบอร์ดก็เยอะพอมีเด็กพอมีอะไรเต็มหมดนะครับ นี่คือการถ่ายวิดีโอของเราเพื่อจะให้ได้ ชมกันว่าที่นี่คือวัดเกตงานวัดเกตวันสุดท้ายแล้ว งั้นขอจบการแสดงแค่นี้ก่อน